เบเกิลนะครับเขาจะเป็นขนมปังที่ผิวกรอบๆและเนื้อก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ คนจะนิยมรับประทานกับครีมชีสแล้วก็ใส่ smoked แซลมอนนะครับ แล้ววันนี้พลก็มีเมนูคล้ายๆกันนะครับ อร่อยไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือ Creamy Salmon Roll ครับ เริ่มจากขนมปังก่อนนะครับ อันนี้เป็นขนมปังฮอทดอกซึ่งจะต่างจากรุ่นที่เราคุ้นเคยเพราะรุ่นนี้เขาผ่าหน้านะครับ ดังนั้นเรามีตัวเลือกใครชอบแบบผ่าหน้าใช้รุ่นนี้นะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ เราสามารถเสิร์ฟเป็นขนมปังนุ่มๆก็ได้ หรือใครอยากให้ผิวกรอบเล็กน้อยนะครับ ทาเนยครับ ทาด้านใน ทาที่ผิวนะครับ เข้าอบสัก ห้า นาที สองร้อย องศาเซลเซียสครับ นี่นะฮะหน้าของเขาก็จะสีเงาสวยเลยทีเดียวครับ ในการทำเมนูนี้นะครับ ตัวไส้ของเขาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเสน่ห์อยู่ที่ความสดสดชื่น เราไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ประกอบง่ายๆก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ให้เป็นทางเลือกนะครับ เราสามารถเสิร์ฟกับแตงกวาญี่ปุ่นสไลด์เป็นแผ่นบางๆ ลงในน้ำสะอาด เพื่อให้แตงกวาญี่ปุ่นของเรากรอบมากขึ้นนะครับ ทาครีมชีสให้ทั่วภายในขนมปังฮอทดอกของเรา ตามด้วยแตงกวาญี่ปุ่น smoked แซลมอนหรือแซลมอนรมควันนั่นเองครับ และเพื่อเพิ่มรสชาติเนื้อสัมผัสนะครับ หอมแดงซอย เคเปอร์ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยผักชีลาว และผิวเลมอนครับ ก่อนรับประทานนะครับ เราก็ค่อยบีบมะนาวลงไปนะครับ เท่านั้นก็สดชื่นแล้วครับ หลายๆคนที่ชอบเบเกิลแซลมอนครีมชีสนะครับ ต้องลองครับ Creamy Salmon Roll ครับ